ผมไปเห็นเส้นทางหนึ่งไว้นะทุกคน ก็คือมันเป็นเส้นทางที่เหมาะเลยที่เราจะไปเทรถกันนะครับ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ผม ยู วาย บี สอง ก็วันนี้จะพาน้องอัญชันไป survey กันสักนิดหนึ่งนะฮะดูหลุมเออตายกู หลุมหรืออุกกาบาตกันเนี่ยหลุมโคตรเยอะก็ผมไปเห็นเส้นทางหนึ่งไว้นะทุกคน ก็คือมันเป็นเส้นทางที่เหมาะเลยที่เราจะไปเทรถกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมอัดเสียงใหม่นะก็คือตอนที่ผมไปถ่ายคลิปนะมัน ไมค์มันหลุดอะก็ต้องขอโทษนะครับผมก็มาแก้ด้วยการมาดูคลิปแล้วก็พูดใหม่กันนะทุกคนเอ๊ะเป็นไงล่ะก็แรกๆกะว่าจะไปถ่ายใหม่ก็คือมันไม่ได้นะแล้วเราอัดคลิปใหม่เลยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะก็เดี๋ยวจะอัดคลิปให้มันตรงกับภาพกับวิดีโอที่มัน เอ่อที่มันตอนนี้แล้วกันโอ้โหดูลมดิเฮ้ยรถส้มเฮ้ยรถสวยว่ะรถพี่ ไปกันไปกัน ก็ผมเห็นเส้นทางหนึ่งนะทุกคนโอ้โหเส้นทางนี้เหมาะเลยที่เราจะไปวิ่งนะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปวิ่งอยู่ตอนที่ผมทำช่องใหม่ๆนะครับ ก็เหมาะเลย ก็เป็นรถน้องอัญชันนะเป็นคันแรกเลยนะครับที่ผม มีที่ผมมีนะ คือเป็นรถคันแรกเลยที่ผมที่ตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องเลยเป็นน้องอัญชันที่ สุดยอดสุดวิเศษของผมเองนะครับก็เมื่อก่อนเป็นสีแดงนะแล้วตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นสี ม่วง เป็นสีม่วงแก้วนะครับถ้าใครสงสัยนะสีตัวนี้เป็นสีม่วงแก้วจริงๆผมก็จะไปซื้อสีเขียวแก้วแหละทุกคนคือก็คือไปหาซื้อแล้วหาทุกร้านแล้วก็ไม่มีสีเขียวแก้วร้อยยี่สิบห้า หัวแหลมนะก็ผมก็ได้ไปเห็นสีม่วงนี่แหละ ก็เอาเอาสีม่วงก็เอาวะก็จะประมาณนี้ก็ได้สีม่วงมานะครับ ก็เป็นรถคันแรกเลยเมื่อก่อนเป็นสีแดงผมก็โอ้โหทำหมุนอุ้ยตุ้ยหมดนะครับเมื่อก่อนก็คลิปพาลองอะ ก็ผมก็พาลองพาอะไรอะไรที่สงสัยผมก็ทำนะพาลองพาไปทั่วที่ทั่วแดนนะก็สงสารรถผมเหมือนกันก็เลยทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่เป็นสีม่วงทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้แบบหนักขึ้นทุกวันนี้ก็เบาๆลงแค่ส่วนมากก็มีแต่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรนะครับรถคันนี้ลูกห้าเจ็ดนะครับทุกคนใครที่สงสัยนะว่าเออใครที่ยังไม่ได้รู้ใครที่ ไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมานะเป็นลูกห้าเจ็ดเดิมนะครับชักเดิมนะครับไปทำกับช่องหลังนะที่ผมเอาบักเขียวไปทำนั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปเทสกันตรงนี้มันก็ยังไม่ถึงขี่ไปอีกนิดนึง ตรงนี้มันก็ยังมีหลุมอยู่เดี๋ยวลองวิ่งกันสักนิดหนึ่งนะป้าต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 าวิ่งร้อยแหละบิดเข้าเดียว บอกเลยว่าบากาชันเครื่องหลวมหมดแล้วนะครับก็คือเป็นรถที่ผมเอาไปขี่ใช้งานได้คุ้มคุ้มแล้วจริงๆก็คือผมได้ขี่จากสุรินทร์ไปเพชรบูรณ์นะครับหรือภูทับเบิกนั่นเองนะครับผมก็เข้าไปเที่ยวนะ ก็เนี่ยไปด้วยน้องอัญชันนะแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ไปสภาพนี่ไงใส่ยางใหญ่ล้อไอ้ แบบเหมือนเดิมๆอ่ะแต่เป็นล้อม่วงนะครับก็เป็นตลอเลยขึ้นภาพให้ดูนะครับก็วิ่งไปเพชรบูรณ์เลยสุรินทร์เพชรบูรณ์ประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับอ่า หนึ่งพัน กิโล บอกเลยรถคันนี้ทนไม้ทนมือจริงๆนะครับเพราะว่าสุดจริงอ่ะสุดปัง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 ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไป test กันนะนี่โอ้ยนี่มาแล้วมาแล้วนี่แหละเส้นนี้แหละจวดเลยเนี่ยเขาทำเส้นใหม่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเป็นถนนดินนะเดี๋ยวนี้ผมมาเห็นไหมไง ก็เป็นถนนที่ผมเห็นไว้นานแล้วแหละลองกันเกียร์สี่เลยแล้วกันพอ อันนี้ผมหมอบไม่มิดนะครับทุกคนก็คือมันหมวกกันน็อกเนี่ยมันยังต้านกับลมอยู่ อ่าทุกคนถ้าใครเคยหมอบเนี่ยมันจะติดกับหมวกกันน็อกอะถ้าเราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมันจะโอเคกว่านี้นี่ก็ลองดูสักปั้งหนึ่งก็คือคันเร่งผมยังไม่ได้ทำโอ้โหร้อยสี่แหละร้อยห้า ก็คือร้อยห้า up up นิดๆนะครับก็คือวิ่งไม่ถึงกิโลนะเนี่ย ก็ออกตัวเกียร์สี่แล้ว สุดปะสุดปังปัง ก็คือคันนี้ไม่ได้วิ่งนานแล้วนะ เออนานทีจะจวดจะนานทีจะจวดอีกสักปังไหมอีกสักปังไหมไอ้พอก่อนพอก่อนว่ะ ก็คือนานแล้วนะแบบไม่ได้พาน้องชันมา survey ขนาดนี้นะร้อยหกไม่เห็นนะครับก็คือผมบอกประมาณนี้หมอไม่สุดนะครับหมวกกันน็อกก็ปะทะกับ กับลมหน่อย ไงไงทุกคน อยากใส่เดียวกับน้องชันก็มันได้นะครับถ้าใครอยากเห็น จี พี เอส ก็ บอกหนึ่งมามันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวน้องชันก็จะ พา survey อืม สุดแปงแปง เป็นไงทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม ร้อยห้าบวก น้ำไม้ร้อยห้าบวกเลยนะยาวๆจดๆเลยนะ สุดแปงแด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 ง เฮ้ยยาวอ่ะเดี๋ยวขากลับลองสักนิดหนึ่งแล้วก็ กลับกันเลยนะครับทุกคนนี่น้องอัญชันเราไม่ได้ขี่นานนะเอาเหมือนกันนะเนี่ย มีใครอยากเห็นน้องอัญชันกับบักเขียววิ่งคู่กันบ้าง น้องอัญชันจะสวยปะเนี่ย เมื่อกี้ร้อยห้าบวกนะ หมอบไม่สุดว่ะถ้าหมอบสุดก็ ก็คือจมอ่ะ ไปแต่เรากลับกันสักนิดหนึ่งขากลับเราอีกสักนิดหนึ่งละสักครั้ง เมื่อกี้แบบตามเกียร์สี่ยาวเลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้กันนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืม กดสั่นกระดิ่งไว้ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับทุกคนครับไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า